เอ็นดูเอลลี่อชิรยา เขินตัวเกร็งนั่งใกล้มาร์คต้วน GOT เซเว่น ในงานครบรอบ ห้า ปี ไอคอนสยาม จนแฟนคลับอยากจะสิงร่าง ไอคอนสยามทุ่มทุน สามสิบ ล้าน ให้ขาช็อปได้ฉลองความยิ่งใหญ่ ครบรอบ ห้า ปี ขนศิลปินดารา โชว์เพียบ ไอคอนสยามเฉลิมฉลอง อายุครบ ห้า ปี ยิ่งใหญ่ตระการตา รังสรรค์กิจกรรมความบันเทิงเต็มพิกัด นำศิลปินระดับอินเตอร์ อย่างอีจุนโฮ พระเอกซีรีส์ดัง King the Land ให้แฟนคลับได้เห็นโฉมกันอย่างใกล้ชิด พร้อมกับเซอร์ไพรส์พิเศษ จากศิลปินดังระดับโลก มาร์คต้วน สมาชิกจากวง GOT เซเว่น หนึ่งในเคป๊อปขวัญใจชาวไทย และทัพศิลปิน ศิลปินดาราของประเทศไทย อาทิเช่น พีพีบิวกิน เจมส์จิรายุ นนกุลชานนท์ เอลลี่อชิรยา และศิลปินนักร้องดังมากมาย ร่วมเดินพรมแดง ฉลองความสำเร็จกับการแสดง แสงสีเสียง สุดอลังการ พร้อมจัดโปรโมชั่นแรงมูลค่า สามสิบ ล้านบาท ให้กับแฟนๆอีกด้วย โดยมีคลิปช่วงหนึ่งที่น้องเอลลี่ได้นั่งใกล้กับพี่มาร์คและสังเกตว่าน้องเอลลี่มีอาการเขินและเกรงไม่ใช่น้อย เมื่อคลิปนี้เผยแพร่ออกไปทำให้แฟนคลับของน้องเอลลี่และพี่มาร์คต่างเข้ามาแซวกันอย่างมากมาย บางก็ว่าอยากเป็นเอลลี่จัง อยากสิงร่างเอลลี่ และชื่นชมความน่ารักของทั้งสองคน เอาเป็นว่าดูคลิปนี้แล้ว ก็อดที่จะอมยิ้มตามไม่ได้เลยจริงๆ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เมื่อวานไม่คือโอ้ยขอบคุณค่ะคือหนูเขินด้วยแล้วก็แบบหนูกลัวไปติดในเฟรมที่เขาถ่ายอะค่ะหนูก็เลยไม่รู้จะทำหน้ายังไงเพราะว่าแบบสมมติเขาถ่ายพี่ๆอีกสามคนแล้วหนูติดอะหนูก็เลยพยายามแบบว่า มีอะไรหรอก หนูเขินมากเลย
นี้ก็ ต้องบอกเลยว่าเป็นไอคอนคาเพจที่ ยิ่งใหญ่มากจริงๆนะคะ Ladies and gentlemen นะคะแล้วก็ลูกค้า แล้วก็พันธมิตรทุกท่านที่อยู่ร่วมคู่มากับไอคอนสยามกันมาถึง ห้า ปีเลย และยังไม่เพียงเท่านี้นะคะจัดเต็มกับงานฉลองความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ เดือนตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จนถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เราจะมีการจัดงานนะคะ เป็นกิจกรรมการตลาดเนี่ยแน่น ห้า เดือนเต็มเลยให้ทุกท่านนะคะ ได้ติดตามกันค่ะ อีกสักครู่เดียวนะคะ ในฮอลล์งานใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยแขกผู้มีเกียรติท่านใดนะคะ สามารถเดินเข้าไปในฮอลล์ได้เลยนะคะ
เดินเลยมา
วันนี้นะคะภายในงานทุกท่านสามารถติดตามได้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้พี่โอ๋นะคะแล้วก็น้องแอลลี่เนี่ยเดี๋ยวจะมาพร้อมกับ
แล้วนะคะ ห้าปีก็คือ encourage ประเทศไทยเยอะมากเป็นห้างที่นำแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะก็อยากชวน